เอาเลยครับก็สวัสดีทุกท่านเลยนะเดี๋ยววันนี้พบกับเกม Metal Gear Rising กันต่อนะครับใน ของในเรื่องของ JetStream Sam นะครับในตัวละครนี้นะครับก็เป็นตัวละครหนึ่งที่ผมชอบมากๆเลย นะโอเค ต่อไปไปทางไหนวะเนี่ยลืมโอเควันนี้ก็มาเล่นต่อในใน part ที่สามแล้วนะฮะ ก็หวังว่าทุกท่านจะได้รับความสนุกใน part นี้กันอย่างเต็มๆเลยแต่ตอนนี้ หาของแป๊บ เย้ save ผมก็เอาเลือดไปแล้วนี่หว่าหรือว่า save มันไม่ยอม save เลือดเก็บไว้ให้โอเคไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยว ขึ้นไปด้านบนกันเลยดีกว่า ว้าวมันโดดขึ้นได้ไงวะ โดดขึ้นแป๊บ ทางไหนเอ่ย เจอของอีกแล้ว แต่ยังไม่เจอทางเข้าเลยชิบหาย ข้างบนเหรอ มันไม่สูงเกินไปไหมเหรอพี่ มันไม่ถึง ทางเข้าน่าอยู่ทางนั้นนะแต่ตอนนี้มันไปไม่ถึงอะชิบหายโอเคงั้นเดี๋ยวโดด โดดมากันอีกรอบหนึ่ง ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเค ทางไหนวะ ต้องโดดไปทางบนว่ะมันโดดได้เหรอ ไม่ถึงอ่ะ ไม่ถึงอ่ะ ทำไมไม่ไม่ มันสูงมากอ่ะ เวยเอ้ย โดดขึ้นแล้วขึ้นอีกชิบหายโอเคก็ฟันลูกกรงไปเรียบร้อยนะต้องฟันลูกกรงมันทิ้ง โดดถึงโอ้โหถึงเว้ยดีนะเกือบไม่ถึง อ่า ปั๊บไปเลยบินแป๊บโอเคกด F กดปุ่มอ่าตอนนี้ กดล็อกเรียบร้อยมันรู้รหัสกันได้ยังไงวะชิบหาย มีใครอยู่แถวนี้บ้างไหม มีคนอยู่แถวนี้นะ โอ้กระป๋องเว้ยได้กระป๋องเว้ย ปลอมตัวแป๊บเพื่อความรอ ตอนนี้อย่าหลบตรงนี้หน่อย มันยังไม่สง ยังไม่สงสัยเหรอ ไม่เป็นไร ค่อยๆตุ้มได้ป่าวะ มันทำอะไรไม่ได้เว้ย ยังไม่ตายอีกเหรอ อือ อือ What the fuck ข้างบน ข้างบนมีตัว เดี๋ยวหนีก่อนหนีก่อน ฟันโอ๊ยที่ผายแล้วกู ตรงไหนวะ เวนเอ้ย เดี๋ยวก่อนเถอะบึง อย่า เวนอยู่แถวไหนวะ แม่งหนีตลอดเลยโอเคไม่เป็นไร โอ้โหชิบหายอย่าพึ่งดิใจเย็นดิเพื่อนเอ้ย หลบก่อนโอเคบล็อก อือหืออือหือโดนซ้ำสอง ได้อยากตายใช่ไหม จัดให้ โอ้ยโดนแป๊บหนึ่ง อย่าหนีสิเออ หมุนติ้วเลยวะ <laughs> อย่างกับลูกข่าง โอ้ยเข้าไปรับอาวุธ What the fuck บล็อกก่อนโอเคทันอยู่เว้ยแต่ตัวเองแม่งสุดเฮ้ยอันนี้ไม่ได้อันนี้อันนี้ไม่ไหว ตัดแขนออกเยี่ยมมาก ตายซะ รัดคิวอุ้ยมันหลบได้ อุ้ยโอ้โหมาเอาตัวแทกเหรอโอ้โหแม่งอ๋อลืมไปว่า หลบก่อน อุ้ยโอ้โหไม่พ้น เวนะ อย่า อย่าทำเช่นนั้นดิเพื่อน โอ้ยมึนเลยเว้ยมันแค่กระแทกแม่งมึน What the fuck หนีแป๊บ รวบโอ้โหแม่งสูงว่ะ หนีก่อนโอ้โหหลบได้ไง ขาดขาดซะ เวนะ เหลือเองแล้วเพื่อน อย่าโหสุดเลยอะ เป็นยังไงฮะ มันเป็นยังไง ตัดแขนออกก่อนโอเค ได้เวลาลัดคิว แตกนะ X What the fuck What the fuck กันหนึ่ง What เวนเอ้ย เอาของคืนมาเอาเลือดคืนมา เสียดายเลือดมากครับเมื่อกี้เสียเลือดไปตั้งหลอดหนึ่งชิบหาย เปิดประตูดิ กดปุ่มสีน้ำเงินนั่นแน่เปลี่ยนสีแล้วเว้ย ตรงนี้คุ้นๆว่ะ ต้องไปทางนั้นใช่ไหมโอเคงั้นเดี๋ยวขอลองดูทางนี้หน่อย เผื่อมีของให้เก็บไม่มีนะโอเคเยี่ยมมากขอบคุณครับ มีคนโทรมาว่ะ
You're everything they said you were, Sam.
บุคคล ปริศนา
Yet still so naive.
And how is that?
Outfits like ours, they're living things. You can't destroy them with violence alone.
ผมแปลซับอังกฤษไม่ ออกก็ต้องขออภัยด้วย
You may kill a part of it,
นะฮะ ณ ที่แห่งนี้
a limb or two, but the main body will survive.
ซึ่งเป็น อะไรที่เป็นข้อเสียของผมนะ ที่ผมแปลไม่ออกต้องขอโทษ
Then I'll just have to kill all of it.
ด้วยแล้วกันนะครับ สำหรับท่านใดที่แปลออกก็
All of you.
ภูมิใจนะฮะที่ท่านได้อ่านออก
We're not some band of favela thugs. I told you,
ใคร ไม่รู้แม่งโทรมา
our outfit is a living thing with offspring, with influence. Our memes. You've destroyed plenty of street gangs all over the world. Yet, Are we any closer to world peace?
I'm not here for the world. I'm here for myself.
Well, that's more like it. Let's just see how far that attitude gets you here, shall we?
โอเคครับ ไม่รู้ว่าคุยเรื่องอะไรกัน แต่ตอนนี้ ผมไม่สนใจนะ เอาความมันไว้อย่างเดียว ไม่มีใครอยู่นะแถวนี้ มีทางข้างบนด้วยเหรอวะ เพิ่งรู้เนี่ย อ๋อ ทางนี้คุ้นๆ ทางนี้คุ้นมาก มันเห็นว่ะ ปอเป็นกล่องแป๊บ มันเตียวไม่ได้วะ ชิบหาย มันเตียวไม่ได้นะ ผมธรรมดามันต้องกด F จะเตียวได้ใช่ไหม อันนี้เตียวไม่ได้วะ
Intruder alert. In, in, intruder alert.
เวยนะ
Who's there?
มีตัวสงสัยเปล่าวะ ไม่มีนะ โอเค งั้นเดี๋ยวเรา เดี๋ยวผมจะไปแล้ว ขี้เกียจรอ ไปแล้วเว้ย ไม่รอแล้ว แอบแมปอะไรวะน่ะ ระเบิด ข้างบนไม่ใช่เหรอ ทางนี้เนี่ย
Nothing like a sword fight under the cherry blossoms.
ไม่มีคนอยู่ในนี้เว้ย เป็นเรื่องแปลกดี แต่เราต้องเดินไปตรงจุดนั้น โอเคได้เลย เจอตัวว่ะ เอาว่ะ เจอหมาว่ะ ยังไงครับ ยังไงน้องหมา มันเป็นเช่นไร อย่า โอ๊ย อย่าพึ่งดิ ใจเย็นๆ เอามาเลยเลือดทดไทยคืนสักหน่อย อ่า น้องหมาไหน มันล็อกระบบน้องหมาได้ป่าวะ คล้ายๆเหมือนล็อก โอเคล็อกได้ ในเวลาซัด อือหือ เวนเนี่ย เวนเอ้ย ไม่เอาละ ไม่ล็อก อือหือ อือหือ ยังไงตอบโต้กลับสิครับ อย่าบล็อกได้เว้ย หลบแป๊บ หลบแป๊บ หลบหลบทางนี้ ตายซะ อือ อืออืออือ ลัดคิว เอ็ก เรียบร้อยจ้า ปั๊บขอลำไส้น้องหน่อย เย้ ไหนวะ โอ้บล็อกได้เว้ยเพื่อน โอ้ยอันนี้ไม่ทันเว้ยอย่า อย่าโอ้ยโอ้โหมันมีระบบคอมโบต่อเนื่องลืมไปเยี่ยมเยี่ยมทำได้ดีนี่ เจ๋งนี่ ตรงไหนวะ อย่าเต้ตัวนี้มันค่อนข้างบล็อกช้านะไม่เหมือนไรเดนนะไรเดนเขาบล็อกเร็วมาก โอเคเรียบร้อย นี่แหละของโปรดที่โปรดปราน ตรงไหนปะวะไม่มีแล้วใช่ไหม เยี่ยมมาก ปัดโอ้โหแม่งสวยมากครับซากุระนะแต่ก็โอเคนะถือว่าสวยงาม ไปต่อเว้ยอย่างรวดเร็ว ตรงนั้นมีของแต่ไม่เอา ยังไงครับเพื่อน ยังไม่ทันได้สงสัยก็ตายแล้วเหรอ มันอะไรจะขนาดนั้นยังไม่ทันสงสัยก็ตายแล้ว
Another one?
ตรงไหนวะ
This place is huge.
ยังไงครับ ปาบเรียบร้อย <laughs> ยังไม่ทันหายสงสัยเลย ยังไงอุ้ยลิงนี่หว่า What the fuck แป๊บนึง หนีก่อนหนีก่อน ยังไงครับอุ้ย what the fuck อย่าเพิ่ง บินก่อนโอเค ลบ โอ้อย่าอย่า อย่าล่าท้า บินหลบ ได้เวลาซัด เรียบร้อยเอา นี่บอกบล็อกทันเว้ย X เรียบร้อยจ้า เจอกันมาหนึ่งรอบแล้ว ข้าจำบทต่อสู้เองได้นะ เจอกันมาจนชินแล้วนะครับตอนนี้ ในเนื้อเรื่องหลักนะครับก็เลยแบบว่า สู้กับมันแบบ ได้ง่ายหน่อย อื้อหือสะสมแต้มไปทีละร้อย ตรงไหนอีกโอ้ย what the fuck โอ้โดนเลยกู ใจเย็นๆดิเพื่อนเอ้ย อย่าบล็อกกันไปบล็อกกันมา ไอตัวหลังมันมึนนะแต่ แต่ไม่ได้ครับมีตัวหน้าคอยขัดขวางอยู่ ยังไงครับอย่าอย่าล้ำดาบใส่อย่างนั้นมา มา โอเค ไม่มีตัวขัดขวางนะทีนี้
Come from, eh?
โอ้ยอย่าพึ่งดิใจเย็นๆโอ้โหอะไรวะนั่นน่ะ What the fuck โอ้โหอึ้งอึดมึนมึนโอ้โหเด่นยังกับลูกกอกเดี๋ยว ใจเย็นๆดิโว้ย เวนเอ้ย แย่ละกู อือหืออือหือ ไม่ไหวละอย่านะ หาทางหนีก่อน มานี่มานี่มา เวนเอ้ย หนี หนีก่อนลิงมันวิ่งมา โอ้โหเพิ่งรู้อัดหน้าขนาดนั้น ไหนวะ อือหือแม่งสุดอะ อย่าดิโอ้โหไม่ทำไอตัวนี้มันบล็อกไม่ค่อยเก่งอะทำไมไม่รู้ What the fuck อย่าดื้ออย่าพึ่งดื้อเวนเอ้ย โดนเลยกู อือหือเต็มหูกระบาล บล็อกไม่ค่อยอยู่นะตัวนี้เป็นไรไม่รู้ เวนเอ้ยใจเย็นๆ โอ้โหไม่ทันแล้วกูโอ้ย แม่งแก้ล็อกยากกว่าตัวนี้ อย่าทีบอย่าทีบ ใครท่าไม่ตายโหดแล้วมึง เวนเอ้ยหนีก่อน โอเค ได้เวลาสางต่อ หนีก่อนโอ้โห What the fuck เวน โน้มตัวลง โอเค กาอากาศ แม่งถีบไว้ถีบไว้ เก่งถีบแบบเพื่อน What the fuck อย่าพึ่งใจเย็นๆเวนเอ้ย โดนจนได้ อือหือเลือดกูหมด เอามือออกไปชิบหาย โอ้ย What the fuck อย่าพึ่งหนีก่อน เอามือออกไปอือ มือไม่ไม่เท่ อือหือล้มเลยล่ะสิ เดี๋ยวเองก็ฆ่าทีละตัวแหละ ยังไงครับเพื่อนตัดขาออกครับ อย่าพึ่ง What the fuck <laughs> จะขอเลือดสักหน่อยก็ไม่ได้ โดนระยำเลยครับเมื่อกี้นี้ โคตรสวย ไม่มีอะไรซ่อนเลยขอเลือดสักหน่อยทางไหนวะ เฮ้ยอะไรอะ อะไรอีกตัวหนึ่งอะ อ๋ออยู่ในหลังกำแพงใช่ไหม
I'm impressed, Sam.
ไม่รู้นะครับ
Who is this?
But not surprised. You're one of the most qualified applicants we've ever had.
Applicants? I'm not here for a job.
<laughs> Oh, but you're doing so well at our test, Sam.
You're Armstrong. I already have a job. Destroying men like you. Bastards who keep the status quo. Send others to die. All from your cushy corner office where...
Well put, Sam. You and I have more in common than you think. Come on up to the roof for your final interview.
What are you talking about?
<laughs> Hurry! Don't want to keep the new boss waiting.
โอเคนะ ไอตัวนี้ค่อนข้างจะบล็อกยากนิดนึงนะ เป็นอะไรที่แปลก หรือผมคิดไปเองก็ไม่รู้ อาจจะบล็อกง่ายแหละ แต่มันอยู่ที่ step นะ ผมคงจะเล่นไรเดนมาเยอะเกินไปนะครับ step การบล็อก ผมก็เลยไม่ค่อยคุ้นเคยเท่าไหร่เลย โอ้ มีอะไรตรงนี้ด้วยเว้ย
Access denied. Enter security code. Access denied.
อะไรวะ
Enter security code.
error ละ ไม่เป็นไรงั้นลุยตรงนี้ก่อน เอาเวน โอ้โห ตัวเบลเลอร์เลย อือหือบล็อกได้เว้ย X อย่างรวดเร็ว นี่แหละ ได้เวลาขอเลือดคืน เวนเอ้ย แม่งวัดระดับระดับยากว่ะ โอเคได้ละ อือหือ จิ้มเข้าไปอย่างหลุดหล่อ เต็ม โอ้โห เลือดกลับคืนมาอย่างครบถ้วนกระบวนความ ทางนั้นมีอะไรวะ ก็ไม่มีอะไรนี่หว่า อ๋อ ทางเดิม โอเค มาทางนี้ครับ กดปุ่มสีเขียว ไอ้สีน้ำเงิน โอ้ แม่เจ้า ได้บุกทางนี้แล้วครับท่านผู้ชมเออ ป่ะ โอเค จะลุยต่อกันนะ part นี้ผมไม่ทราบว่าจะยาวแค่ไหน หรือจะประการใด หรือยังไง แต่ตอนนี้ กดไม่ได้ มีตัวคนอยู่ครับ มีคนอยู่ มีกี่คนวะ สามคนนะ ตายแบบง่ายมาก <laughs> นี่แหละ ผมไม่ทราบนะว่ามันเตียวไง What the fuck หลุดเตียวอ่ะ โอเค อือหือ อือหือ เนี่ยคือการเตียวของตัวนี้แล้วกัน ขอเรียกว่าเป็นการเตียวของตัวละครนี้ <laughs> เป็นการเตียวที่บื้อมาก โอเค มีข้างบนหนึ่งตัวนะ เราก็ไปจัดการเขาอย่างรวดเร็ว นี่ไง กระเด็นไหมโอ้โหร่วงเลยเว้ย ปัดแขนออก รัวรัวรัว รัว อย่าอย่าทำเช่นนั้นตัดแขนตัดขาออก ให้พิการไป ระบบ รัวเว้ย วู้ เอาตายแล้วเหรอโถเอ้ย มาขึ้นข้างบนกันเลย
Access denied. Enter security code.
Looks like I'll need to slice up some security until they drop one.
โอ้ เวละ งานหนักแล้วท่านผู้ชม มีตรงไหนบ้างวะ มีข้างบนด้วยนะ เดี๋ยวขอขึ้นข้างบนก่อน ขึ้นได้ป่าวะ กดปุ่มสีเขียว <laughs> สีน้ำเงินต่ออ๋อปุ่มนี้เป็นปุ่มทางทางเดิมมีตัวด้วยเว้ย มันเป็นยังไงฮะ มันเป็นยังไงฮะไม่ทันทำอะไรหรอกเพื่อน เองมันตายง่ายเว้ย นี่ไง ยังไงครับ มันถึกเหรอหรือยังไงฮะ นี่ไงเรียบร้อย ทีเดียวจบ อือหือเป็นไงสะใจเว้ย
Wrong one.
โอเคได้คีย์การ์ดมาแล้วนะ ผมว่าผมไม่ลุยข้างล่างดีกว่าไม่เอานะไม่อยากเสียว <laughs> ตัวบนดีกว่า ได้ของมาแล้วนะคีย์การ์ด เปิดประตูได้ อะไรวะนั่นน่ะอีกแล้วเหรอ ไม่เอาว่าอยากอยากได้อย่างอื่นนะอยากได้เลือดน่ะ ไอ้นี่ผมจะไม่เข้าไปลุยนะเพราะว่ามันเป็น เขาเรียกว่ามันเป็นในการโหมดการซ้อมต่างๆนะผมว่า อันนี้อันตัวนั้นผมไม่ขอยุ่งแล้วกันไม่รู้นะว่ามันเกี่ยวอะไรไหม มา มาบุกลุยด้านล่างกันเล่นๆดีกว่า ตายไซเวท ง่ายๆ กำจัดตัวเล็กทิ้งก่อน ไอตัวเล็กอยู่ฝั่งไหนบ้างวะ โอ้นี่มันตัวใหญ่วะ อ๋อข้างบนครับ ตายตายเวนนี่ไง ล่วงแบบง่ายๆบีบเข้าให้
Security code? Don't mind if I
อุ้ยมันเห็นว่ะชิบหายแล้วกู What the fuck นี่ไงลุยลุยรัว รัวโอ้ยโดนโดน โอ้ยโอ้ยดีนะติดฝาผนังเอ้าเมื่อไหร่วะ ไปเว้ย หลบได้ว่ะ เก่งเหมือนกันนะเนี่ย บล็อกได้เว้ย <laughs> ยังไงครับ ยังไง ยังไงครับ โอ้โห แม่ง เว้ยเนี่ย กระโดดขึ้นข้างบนได้ป่าวะ ทำอะไรครับ ทำอะไร ทำอะไรครับ จะฟาดเหรอ ไม่ได้แดกกูหรอก โอ้ย ผิดตัว ผิดตัว ลัด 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 โอ้ย โดนแม่งเอาคืนเว้ย เจ๋ง เจ๋ง เจ๋งเหมือนกันเด้ เจ๋งเหมือนกันดิเพื่อน ตายซะ เอาเลือดคืนมา แย่ ตีลังกาแป๊บ ใส่เว้ย เว้ยนะ เอาละท่านี้ โอ้โห ไม่ขาด ชิบ โอ้โห แม่งมาไง เอาซี่ เอาซี่ ใครจะเจ๋งกว่ากัน เว้ยเอ้ย แม่งโดดขึ้นข้างบน ตายวะ ไม่ตายวะ อุ้ย หลุดได้เว้ย กูเจ๋งกว่า <laughs> เดี๋ยวนะ ข้างบนดีกว่าเพื่อน ยังไง ตรงไหนวะ เวยเนยมันอยู่ไหนวะ ต้องไหนต้องล็อกเป้าวะ มาแล้ว โอเค ล็อกเป้า โอ้โห แม่งไม่ทัน กูบล็อกได้เว้ย แขนขาดไปแล้ว เวยนะ เวยนะ ยังไงครับ ยังไงครับ บล็อกได้มันก็ไม่ได้เรื่องหรอก เองตัวตัวห้าแบบเนี้ย ยังไง อุ้ย โอ้โห แม่ง เวยนะ ช้าไปกว่ามันนิดนึง แต่ก็จบแล้วว่ะ ไม่ได้เลือดเพิ่มไม่เป็นไรเว้ย โอเค สองด่านนะครับ โอเค ไปจุดที่สำคัญก่อน เพราะว่าไอ้จุดสีเขียวผมไม่ไปแล้วกันนะ มันเป็นการซ้อมมั้ง เยี่ยม หรือผมจะไปดี ไม่เอาดีกว่านะฮะ เอาเนื้อเรื่องไว้ก่อนแล้วกัน โอเค ไม่มีอะไร เอามีนี่นี่ อย่าแอบ ไม่เนียน ขึ้นด้านบนแล้ว ทางไหนต่อ ทางนี้ โอ้ คงจะเจอไอ้นี่เช่นเคยนะครับ งั้นเดี๋ยว part นี้ผมต้องขอตัดกันเพียงเท่านี้ก่อนละกันนะ ก็เดี๋ยวมาพบกันใหม่ใน part หน้านะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่จ้ะ บ๊ายบาย